กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม HallCoolGamer แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Honor of King นะครับผมคุณผู้ชม ก็วันนี้นะผม ผมจะมาสอนทุกคนโหลด Honor of King นะครับผมสำหรับคนเล่นใหม่นะครับผมผู้เล่นใหม่ไว้ง่ายเลยอ่ะก็เป็นผู้เล่นจากคนที่เล่น iOS นะครับผมโดยเฉพาะเลยก็ตอนนี้ผมใช้ iOS ด้วยแหละ ก็เลยวันนี้จะมาสอนการโหลด iOS ไปในตัวนะครับผมผมแนะนำว่าต้องดูคลิปนี้นะครับผมดูให้จนจบ และคุณก็สามารถเล่น Honor of King ได้แน่นอนนะครับผมสำหรับคนใช้ iOS เท่านั้นนะครับผมสำหรับ Android มันมีอยู่แล้วนะครับผมใน Apple นะครับเอ้ยใน Play Store นะครับผมพูดผิดอ่าโอเคครับผมไม่ว่าทำเพลงแต่อย่างใดก็ขออนุญาตเข้าไปที่ App Store พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมไปครับ Golden เติมเกม เติมเกม Honor of King ถูกคุ้ม เติมได้ไม่อั้น พร้อมให้บริการแล้ว เติมเกม Honor of King กับ Golden เป็นที่แรก รับโบนัสแบบคุ้มคุ้มเอาไปเลย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและใน LINE เติมเกม Honor of King บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่หน้า App Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ทุกคนก็เข้าไปที่อันดับแรกเลยสีฟ้าหรือว่าของเรานะครับผมหรือว่าโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมกดเข้าไปที่ ไอ ดี ของเราได้เลยนะครับผม ก็เป็นชื่อเรานั่นแหละ อันบนสุดนะครับผม แล้วมันจะขึ้นหน้า Apple ไอ ดี ของเรามานะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับอ่าแล้วต่อไปครับผมเลือกคำว่าประเทศหรือภูมิภาคนะครับผมไทยแลนด์กดเข้าไปเลย กดตามผมครับผมผมแนะนำเลยทำตามผมได้แน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่เล่น iOS แล้วนี้ก็กดเข้าไปที่เอ่อภูมิประเทศนะครับผมอันนี้ผมเปลี่ยนกลับมาเป็นประเทศไทยนะครับผมแต่ภาษายังเหมือนเดิมโอเคครับผมก็เราไปหาคำว่าบราซิลพร้อมๆกันเลยดีกว่าบราซิลนี่ครับผมเห็นไหมครับผมบราซิลจะอยู่ล่างๆนะครับผมก็กดเข้าไปต่อจากไนจีไนเจอร์ไนจีเรียโอเคแล้วก็กดเอ่อ acceptor acceptor ของเขานะครับผมก็เป็น accept นะครับผมเอ่อ accept และอันต่อไปนะครับผมกดคำว่าไอตัวนี่ครับผมเนินเฮา <laughs> อ่านไม่ออกเอาไว้ง่ายเลยภาษาบราซิลนะครับผมก็กดเข้าไปปุ๊บมันจะเขียนตรงนี้แปลได้ว่ามันติ๊กติ๊กถูกติ๊กถูกอ่ะมันจะเขียนว่าไม่มีนะครับผมข้างบนก็เหมือนของเราเลยเครดิตเอ่อวีซ่ามาสเตอร์การ์ดนะครับผมไม่ต้องสนใจเราแค่กดคำว่าไม่มีก็พอนะครับผมโอเคครับผมเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับผม C ซี พี เอฟ ทับ ซี เอ็น พี เจ นะครับผมให้ใส่กรอกตัวเลขนี้เข้าไปได้เลยนะครับผมหกแปดสองสองนะครับผม เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ครับผมอ่า แล้วต่อไปครับผมก็จะเป็นตรงนี้มาเป็นชื่อนะครับผมให้ใส่เป็นว่าอาป้านะครับผม อ่า ส่วนมาตรงเอ่ออันนี้เป็นชื่อเหมือนเป็นคล้ายๆเหมือนของเมืองนะครับผมว่าง่ายเลยเหมือนประเทศเราอ่ะก็ตังจังหวัดอ่ะว่าง่ายตรงเนี้ยเราก็เลือกเป็น อามาป้าของเขานะครับผมผมอ่านผิดหรืออ่านถูกว่าง่าย โอเคช่างมันต่อไปเป็น ซี พี เออไม่ใช่ดิ ซี พี เออ ซี อี พี นะครับผมผู้ผิด ซี พี ของเรานะครับผมก็จะใส่เป็นตัวเลขนะครับผมเป็น สี่เก้า เหมือนเป็นคล้ายๆเป็นโค้ดเขาว่าไงโค้ดนะครับผมโค้ดซิปไว้ง่ายเลยเหมือนแล้วว่าเรา สี่ slash นะครับผมแล้วก็เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์โอเค ศูนย์ สามตัวอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม เรามาอีกบรรทัดหนึ่งให้ใส่ชื่อนะครับผมอาป้าเหมือนเดิมเลยใส่เข้าไปครับ อ่า แค่นี้ครับผม ทำตามกันทันไหมครับผมสามารถค่อยๆกดดูย้อนหลังได้นะครับผม ผมแนะนำประมาณนี้โอเคต่อไปเป็นที่เบอร์โทรศัพท์ของเราก็ใส่ไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แค่นี้นะผมข้อมูลกรอกแค่นี้นะคุณผู้ชมก็แล้วกดยืนยันได้เลยตกลง มุมบนขวาสุด อ้าว อันนี้เป็น ผิดเหรอ เฮ้ย เหมือนว่าผมกรอกผิดเหรอแปดสองสองนะครับ เก้าสาม เจ็ดเก้าสามห้าเจ็ด สี่หนึ่ง อ่า อ่า สงสัยกรอกเลขผิด <laughs> ผมกรอกเลขผิดโอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ตอนนี้เราเข้ามาที่ประเทศของบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เข้าไปเลยนะครับผมหา Honor of King หรือ HOK นะครับผม Honor พิมพ์คำว่า K HOK เรียบร้อยอ่าตอนนี้ก็คือก็สามารถเข้าไปที่เล่นได้เรียบร้อยแน่นอนนะครับผมสำหรับ iOS โหลดได้เลยก็ที่ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับผมก็จะเข้าไปที่หน้าตัวเกมเลยนี่ครับ อ่า แค่นี้นะผมง่ายๆเลยคุณผู้ชม ง่ายไหมครับผมสำหรับ iOS ง่ายมากผมบอกเลยนะ iOS Android เอ่อส่วน Android นะครับผมมันมีอยู่แล้วนะครับผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับผมก็ไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับผมสำหรับ Android นะครับผมตอนนี้เอา iOS ก่อนเพราะว่า iOS มันก็เกลื่อนพอสมควรเลยไม่ง่ายนะครับผม ก็ใครมีข้อสงสัยแต่อย่างใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผม Honor of King ก็แนะนำเลยก็คล้ายๆเหมือน อาร์ วี นะครับผมสามารถไปเล่นกันได้นะครับผมคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it Bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.